โอ้ น้ำก็บ่ต้มไว้เนาะ เมียนี่ก็จักไปไส ตื่นแต่เช้าก็ว่าไปโลด ยากแต่นำ อสม. นี่ <coughs> โอ้ มันสิติดให้กูบ่แล้วเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย ได้กินง่ายบ่กาแฟนี่ โอ้ย บ่ติด บอกให้ซื้อเตาแก๊สมันก็บ่ซื้อ เอาเงินซื้อเลข
จ่มอีหยัง
ฮะ เอา ไปไสมาอีกล่ะ
เจ้าเฮ็ดหยังพี่อ้าย
โอ้ สิดังไฟนี่แหละ มันบ่ติดนี่
มันบ่ติดก็สิเฮ็ดจั่งใด
ไปหาแนวมาอ่อยได้ไป
เอ้า
หาแนวมาอ่อย
มันสิไปยากอีหยัง
เออ ก็บ่ยากหั้นละ อาจสิดังไฟ
เอ้า ก็สิอ่อยหั้นเด้
โอ้
ข้อยกำลังอ่อยอยู่เนี่ย
อ่อยแบบนี้ติ
แม่น
โอ้ย เขาทายนี่แหละเนาะ
อ่อยสิ
กินแม่ละกาแฟ เออ อ่อยละ อ่อยไปเรื่อยๆ
อ่อยอีกบ่
อ่อยไปเรื่อยๆ ไฟสิได้ติด
เอาอีกหรือเปล่า
เออ อ่อย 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 อ่อย
โอ้ย โอ้ย มันติดไปเนี่ย
เออ เดี๋ยวก็ติด อ่อย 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 โอ้ย กินแม่ละกาแฟกูได้กินนี่แหละ กินนมก็ได้วะ
เป็นจั่งใด มันคือบ่ติดจักเทื่อ
ฮะ
ต้องอ่อยใหม่บ่
อ่อยไหม อ่อยอีก
อ่อยอีกวะ
เออ
เอาอีกบ่
อ่อยอีก
โอ้ย นานติดเนาะ
อ่อยไปอีกละ อ่อยไปอีก
คือบ่ติด
หึ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่อย อ่อยอีกละ อ่อย
เออ อ่อยอยู่นี่เด้
เอ้า เฮ็ดอีหยังน่ะ
กูก็อ่อยตัว
อ่อยอีหยังนี่
อ่อยไฟ แล้วบอกให้กูอ่อยเนี่ย หาแนวมาอ่อย ก็อ่อยอยู่นี่เด้
อ้ายบอกว่าไปหาฟืนมาอ่อยนะ
แล้วบ่ได้บอกกูเนาะ
โอ้
มันก็บ่ถืกตีสาว
อีนี่ อ่อยอีหยังคะ เขาบอกให้ไปหาฟืนมาอ่อย
แล้วบ่ได้บอกกูหาฟืน กูก็อ่อยแล้ว
โอ้ย มานี่ กูสิบอกอันนี้ฟัง ไปบอกให้เอื้อยเด้อ เดี๋ยวกูสิอ่อยให้ท่าเด้อ โอเคบ่ เอื้อยมานี่เด้อ
เออ เออ เอาเนี่ย อันนี้สิอ่อยท่าเด้อ
ฮะ
อันนี้สิ
เออ เดี๋ยวข้อยสิอ่อยท่า เออ
ได้ไปไส
อันไปนำหมู่นี่ล่ะ
เออ เออ เอา
เอา ให้อ่อยแนวไหนบัดนี้นะ
ก็อ่อยเป็นติ
อุ้ย
โอ้ บัดนี้นะ อุ๊ย สแต็กแม่นบ่กาแฟมื้อนี้ มีสิสแต็กซุนี่ล่ะ
บ่ อุ้ย ข้อยคือสิอ่อยโพดแท้ล่ะ
เอาอีกอีหล่า เอา
เอาอีกบ่
เอาอีก
เอาฟืนนำบ่
เอา
เอาแบบลูบไหล่นำบ่
ลูบไหล่พร้อม
หลับตา หลับตาก่อน
หลับตาดิ
เออ หลับตา มันบ่ซั้นมันบ่ตื่นเต้นเด้ หลับตา หลับตาเด้อ
หลับแล้ว หลับแล้ว
ให้ลูบบ่
ลูบตั๊ว
อุ้ย ลูบแบบ ลูบแฮงๆ บ่
นิ่มๆๆๆ อีหล่า
เอาอีกบ่
จังซี่ล่ะ
เออ โอ้ย สุดยอดบ่ สุดยอดบ่
สุดยอด
อุ้ย ที่นี่ โอ้ย อุ้ย
เอาอีก
สุดยอดบ่ สุดยอดบ่
สุดยอด สุดยอด โอ้ย เบิ่งเด้อ ตอนอีหล่าลูบนี่เนาะ อ้ายมืนตาได้บ่
มืนตาละเด้อ
มืนละเด้อ
เออ มืนเลย
เอาลูบไปเรื่อยๆ อีหล่าลูบไปเรื่อย
เออ เอาลูบ
เอา
ทางนี้ เสียงบ่ไม้อ้อยนี่ ฮะ เสียงไม้อ้อยอีกบ่